ายงานครับผมสถานการณ์น้ำท่วมนะครับ ผมอยู่ปากห้วยวังนองครับเบิ่งที่ละครับได้ขี้เหี้ยแล้วครับ น้ำกระสอบทรายครับเจ้าหน้าที่ของรัฐของหลวงได้ทำการกั้นครับบ่ให้น้ำไหลเข้ามาถนนครับผม นะครับ แต่ว่าครับผมหลังกระสอบทรายพี่น้องเบิ่งฟังพี่ครับนะ หลังกระสอบทรายครับ โอ้โห ทะเลสาบเลยล่ะครับผม ขอบคุณเจ้าหน้าที่ครับบ้านเมืองของเฮาครับ ผมทางเทศบาลได้กระสอบทรายมากั้นครับ เพื่อบ่ให้น้ำไหลเข้าถนนครับ ตัวนี้คืออุทยานบึงบัวนะครับช่วงเช้านะครับช่วงเช้านะครับ ผม ท่วมเบิดแล้วครับ มิดแล้วครับผม ท่วมแล้วครับนี่ เนื่องจากว่าเพิ่นเอากระสอบทรายมากั้นก็เลยน้ำก็เลยยังบ่เข้าถนนครับ แต่ว่าตรงปากครับเป็นพี่น้องป้องไปเห็นบ่ครับ ตรงปากไอ้ ทางระบายน้ำโอ้โหนี่แหละครับ รถน้อยครับ ผมให้ระมัดระวังแล่นสวนกันครับ ผมกะอย่าใส่ความเร็วหลายเด้อครับ เบิ่งที่ล่ะครับ ผมนี่คือปากห้วยวังนองครับ ผมเมื่อเช้านี้คาดการแล้วว่าสิท่วมนะครับ ผมแมนอีหลีครับ นี่จมมิดแล้วครับ พี่น้องป้องไปครับ คาดว่ามื้อแลงนี่น่าสิเที่ยวบ่ได้ดอก นะครับ โซนนี้ท่วมแล้วเด้อครับ ผมถนนอยู่ปากห้วยวังนองของเฮาครับ ให้ค่อยไปค่อยมาครับ อย่าเลียนแห้งครับผม อย่าเลียนแห้งครับ ให้ระมัดระวังนี่แหละครับ ผมเบิ่งโอ้ยรถมอเตอร์ไซค์ยังไปได้อยู่เอาหมูไป ลุยไปครับ ผมปากห้วยวังนองตอนนี้ครับถ้าบ่ค่ากระสอบทรายนั่นบ่ครับ ผมบ่เหลือแล้วครับน้ำเป็นทะเลทรายครับ ผมนี่คือสถานการณ์ณปัจจุบันครับ ปากห้วยวังนอง เวลาประมาณ 5:20 น.ครับผมขอบคุณครับผมที่บ่ใส่ความเร็วนะครับ อันใส่ความเร็วครับ ผมน่ะมันก็สิเฟียดใส่กันค่ะหน่อย โอ้ยนี่แหละครับ ผมเบิ่งตีละ เอ้ย ครับเบิ่งแล้วครับ เอาระมัดระวังเด้อครับ ผม เบิ่งไปครับ เอาไปไปแลนแห้ง ลุยครับลุย คาดว่าบ่น่าเกินทุ่มนึงแล้วครับว่า แม่นแล้วโอ้ยเปียกเบิดย่ายบ้านนี่ เจ้าก็เลยเนาะโอ้ เอาไป หมูไปครับเพชรยังหาปลาเลยอยู่ ครับผมเอานี่แหละครับสถานการณ์ความคืบหน้าของปากห้วยวังนอง อุทยานบึงบัวครับ ของไปเห็นครับตอนนี้เป็นทะเลทรายอาจจะถูกตัดขาดนะครับ ในช่วงเวลาคาดว่า ไปได้อยู่ครับผมแต่ว่ามันรถเตี้ยก็อย่าสิไปเถอะ โอเคครับนี่คือสถานการณ์ความคืบ